วันนี้เรามีโพสต์จากชาวต่างชาติใน Reddit ที่ตั้งคำถามว่า ประเทศไทยจะสามารถล้างภาพลักษณ์เก่าๆ ที่ถูกมองในเรื่องเพศและความมั่วสุมได้ไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คอมเมนต์ส่วนใหญ่กลับไม่เห็นด้วยเลยครับ เพราะหลายคนเชื่อว่าประเทศไทยมีอะไรมากกว่านั้นเยอะมาก โดยเจ้าของโพสต์ได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่า คนในตะวันตกจำนวนมากยังคงมองประเทศไทยในภาพเดิมๆ เขาเล่าว่าเมื่อเขาบอกผู้หญิงบางคนว่าเพิ่งไปเมืองไทยมา เธอมักจะเข้าใจทันทีว่าเขาไปเพื่อเรื่องทางเพศ ส่วนเมื่อเขาเล่าให้เพื่อนผู้ชายฟังเกี่ยวกับทริปจะไป พวกเพื่อนก็มักจะพูดแซวในเชิงล้อเลียน เช่น พูดติดตลกว่าเขาจะไปหาสาวประเภทสองหรือไปทำเรื่องลามก ทั้งที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมยาวนาน มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ อาหารอร่อย และธรรมชาติที่สวยงาม แต่เหตุใดประเทศที่เต็มไปด้วยคุณค่ามากเช่นนี้ จึงยังคงถูกมองด้วยภาพลักษณ์ในเชิงลบแบบเดิมๆอยู่เสมอ และจากโพสต์นี้ก็ได้มีชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย ก่อนไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกล่าวว่า จริงๆ แล้วประเทศไทยไม่จำเป็นต้องล้างภาพอะไรเลย ประเทศนี้มีอะไรมากกว่าที่คนส่วนใหญ่คิดไว้เยอะมาก และก็ได้มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้ว่า มีคนจำนวนมากที่ชอบมองประเทศไทยเชื่อมโยงกับเรื่องมั่วสุมทางเพศอยู่เสมอ ทั้งที่ในความคิดของเขา ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามมาก เขาเล่าว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมา เขาได้เดินทางไปเที่ยวเกาะลันตาและเกาะสมุย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เขาและภรรยาได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างสงบ ห่างไกลจากความวุ่นวายและผู้คนจำนวนมาก คอมเมนต์ถัดมาตอบกลับเจ้าของโพสต์อย่างตรงไปตรงมาว่า ปัญหานี้อาจไม่ได้เกี่ยวกับประเทศไทยเลย แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาของกลุ่มเพื่อนของเจ้าของโพสต์เองมากกว่า เขาต้องการจะสื่อว่าหากคนรอบตัวของใครบางคนยังพูดหรือคิดในแง่ลบเกี่ยวกับประเทศไทย นั่นอาจสะท้อนถึงทัศนคติของคนเหล่านั้นมากกว่าที่จะเป็นภาพลักษณ์ของประเทศจริง ๆ และก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความเห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้ เขากล่าวว่า ปฏิกิริยาของคนเหล่านั้นสะท้อนถึงตัวเขาเองมากกว่าจะสะท้อนถึงเจ้าของโพสต์ โดยเขาต้องการจะสื่อว่าเมื่อใครบางคนรีบตัดสินหรือพูดจาในแง่ลบเกี่ยวกับบุคคลหรือสิ่งอื่น นั่นไม่ได้แปลว่าคนที่ถูกพูดถึงมีปัญหา แต่กลับแสดงให้เห็นถึงทัศนคติและระดับความคิดของผู้พูดมากกว่า คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า คุณไม่ควรให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของคนอื่นมากเกินไป และก็ได้มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า ถึงแม้สิ่งที่อีกฝ่ายพูดจะจริง ว่าไม่ควรแคร์ความคิดเห็นของคนอื่นมากนัก แต่ในความเป็นจริง การถูกกล่าวหาว่าเป็นนักท่องเที่ยวทางเพศ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่รู้สึกดีเลย และเจ้าของคอมเมนต์ก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า เขาแต่งงานกับผู้หญิงไทย ซึ่งเธอเรียนจบด้านแพทย์ และมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จในอาชีพ เขาเล่าว่า เพราะเหตุนี้เขาจึงเข้าใจความรู้สึกของคนที่ถูกเหมารวมเป็นอย่างดี เพราะเกือบทุกครั้งที่มีคนรู้ว่าเขามีภรรยาเป็นคนไทย มักจะมีบางคนถามว่า ภรรยาของเขาเป็นผู้หญิงขายบริการหรือไม่ เขาบอกว่าแม้จะพยายามไม่ถือสา แต่คำถามแบบนั้นก็ทำให้รู้สึกไม่ดีอยู่ลึกๆ และมันสะท้อนให้เห็นว่า หลายคนในโลกตะวันตกยังคงมีภาพจำผิดๆเกี่ยวกับคนไทย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เขาเคยอาศัยอยู่ในกรุงเทพนานถึง 14 ปีเพราะเรื่องงาน และหลังจากเกษียณเขาก็ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างจังหวัดของไทยมาอีกกว่า 5 ปีแล้ว เขากล่าวว่า เมื่อตอนอยู่ในสหรัฐ มักจะถูกถามคำถามโง่ๆ และไม่เหมาะสมเกี่ยวกับประเทศไทยอยู่เสมอ เช่น เรื่องสาวประเภท 2 การนวดเร้าอารมณ์ หรือสิ่งที่สื่อมักจะนำเสนอในแง่เรื่องเพศ เขามองว่าภาพยนตร์อย่าง The Hangover ภาค 2 และสารคดีที่เกินจริงหลายเรื่อง คือสิ่งที่ทำให้คนอเมริกันที่ไม่เคยเดินทางมาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศไทย เขาเล่าว่า ตอนนี้เวลาเจอคำถามหรือคำพูดแบบนั้น เขาจะมองหน้าคนเหล่านั้นแล้วพูดกลับไปว่า อย่าไร้สาระ ประเทศอเมริกามีคาวบอยขี่ม้าอยู่เต็มเมือง หรือมีกลุ่มแก๊งอยู่ทุกหัวมุมหรือไง ก็เหมือนกับที่คนไทยเห็นในหนังของพวกคุณนั่นแหละ เขากล่าวว่า เขาจะไม่ยอมเงียบอีกต่อไป เมื่อมีใครพูดหรือคิดในแง่ลบเกี่ยวกับประเทศไทย เพราะสำหรับเขา ประเทศไทยคือสถานที่ที่มีวัฒนธรรมอันงดงาม มีอาหารรสเลิศ เกาะและธรรมชาติที่สวยงาม รวมถึงผู้คนที่เป็นมิตรและอบอุ่น เขาทิ้งท้ายอย่างติดตลกว่า พออายุมากขึ้น เขาก็พูดตรงขึ้น และไม่แคร์อะไรอีกแล้ว เหมือนเป็นการบอกว่าถึงเวลาปกป้องประเทศที่เขารักอย่างเต็มที่แล้ว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า สิ่งที่เจ้าของโพสต์พูดถึงนั้น ดูเหมือนจะไม่ใช่ปัญหาของประเทศไทยเลย แต่เป็นปัญหาของประเทศบ้านเกิดของเขาเองมากกว่า และก็ได้มีคนตอบกลับว่า ก็มีส่วนจริง แต่เขาเองก็เคยเจอประสบการณ์คล้ายๆกันจากผู้หญิงต่างชาติ เขาเล่าว่าเคยมีผู้หญิงจากฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียพูดในทำนองเดียวกัน กล่าวหาว่าเขาเดินทางไปประเทศไทยเพื่อเรื่องเซ็กส์หรือเพื่อพบสาวประเภทสองแม้เขาจะไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเลย อย่างไรก็ตาม เขาก็ยอมรับอย่างมีเหตุผลว่า บางทีคำพูดเหล่านั้นอาจไม่ได้สะท้อนอคติต่อประเทศไทยโดยตรง แต่อาจเป็นอคติของคนบางกลุ่มที่มีต่อผู้ชายผิวขาวมากกว่า คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ไม่เห็นว่าการมีสาวประเภทสองหรือวัฒนธรรมแห่งความสนุกสนานจะเป็นเรื่องผิดตรงไหนเลย และก็ได้มีคนตอบกลับว่า ไม่เห็นว่ามีอะไรผิดเลย ตราบใดที่การเดินทางของใครบางคน ไม่ได้เป็นไปเพื่อการเอาเปรียบหรือหาผลประโยชน์จากผู้อื่น คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ในความคิดของเขา บางครั้งคนที่ไม่รู้เรื่องจริง หรือคนที่มีความอิจฉาในใจ มักจะเป็นคนที่ส่งเสียงดังที่สุดเสมอ เขาเล่าว่าตนเองอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาหลายปีแล้ว และได้เดินทางท่องเที่ยวไปเกือบทุกจังหวัดทั่วประเทศ แต่ตลอดเวลานั้นเขากลับไม่เคยพบเห็นสถานที่หรือพฤติกรรม ที่ตรงกับสิ่งที่บางคนในต่างประเทศชอบพูดถึงเลย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เขารู้จักครอบครัวมากมายที่เดินทางไปเที่ยวประเทศไทย และสำหรับคนที่มีวุฒิภาวะทางความคิดแล้ว ย่อมเข้าใจได้ว่า ประเทศใดประเทศหนึ่งไม่สามารถถูกตัดสินได้จากภาพจำเพียงด้านเดียว เขาอธิบายเพิ่มเติมโดยยกตัวอย่างเปรียบเทียบว่า มันก็เหมือนกับการพูดว่า อย่าไปอเมริกาเลย เพราะอาจถูกยิง หรืออย่าไปอังกฤษ เพราะอาหารจืดชืด อย่าไปออสเตรเลีย เพราะสัตว์อันตรายเยอะ หรือแม้แต่อย่าไปญี่ปุ่น เพราะมีสื่อลามกแบบประหลาด ประเทศไทยจะไม่เป็นไร แค่โน้มน้าวให้จีนเชื่อว่ามันปลอดภัย แล้วช่วยกันเก็บพลาสติกออกจากชายหาดก็พอแล้ว คอมเมนต์ถัดมาได้แสดงความเห็นอย่างมีเหตุผล เขากล่าวว่าสิ่งที่เจ้าของโพสต์พูดถึงนั้นไม่ใช่ปัญหาของประเทศไทยเลย แต่เป็นปัญหาที่เกิดจากทัศนคติของผู้ชายบางคนมากกว่า เขาอธิบายว่าถ้าผู้คนมองใครในแง่ดี พวกเขาคงไม่คิดหรือพูดจาในลักษณะดูถูกเช่นนั้น แต่เพราะบางคนยังติดอยู่กับภาพจำเดิมๆที่ว่า ผู้ชายหื่นไปเมืองไทยเพื่อเรื่องเซ็กส์ พอเห็นใครที่เข้ากับภาพนั้นหน่อย ก็เลยเหมารวมและตัดสินทันที จากนั้นเขาได้เล่าประสบการณ์ของตนเองว่า เขากำลังจะเดินทางไปประเทศไทยในเดือนหน้า และได้บอกเรื่องนี้กับผู้คนกว่า100 คน แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่พูดถึงเรื่องเซ็กส์ อีกคนถามด้วยน้ำเสียงห่วงใยว่าทำไมถึงเลือกไป ส่วนคนที่เหลือกลับรู้สึกตื่นเต้นและสนใจว่า เขากำลังจะได้ไปเที่ยวประเทศที่สวยงามและมีเสน่ห์อย่างไทยแลนด์ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ